มาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ bazaar simulator นะครับ ตลาดสดแห่งเดียวที่เราจะมาขายของกันที่นี่นะแล้วก็มี ร้านเราร้านเดียวนะจะเป็นแผงลอยขายพวกผลไม้อะไรต่างๆนะฮะก็ถ้าขายเหมือนกันมันก็อาจจะไม่ได้ขายเหมือน ร้านค้าแถวๆนี้นะครับนี่ดูดิขายเสื้อเหมือนกันแล้วใครเขาจะโอ้โหแล้วขายตรงข้ามกันด้วยฮะ แล้วแบบ ลูกค้าสมมติว่าจะเข้าร้านนี้แล้วแบบราคาร้านนี้แพง แล้วก็อยากมาถามร้านนี้ดูว่าจะแพงหรือเปล่านะ เอาจริงไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบนั้นหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมทำแบบนั้นนะ <laughs> เราชอบของถูกกันนะก็ โอเค เดี๋ยวนี้มันขึ้นเตือนบ่อยอย่างวะ ปิดไว้ก่อนแล้วก็ ตอนนี้ก็คือเรามีแผงลอยอยู่2แผงนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีตังค์อยู่เดี๋ยวผมอยาก จะเพิ่มแผงลอยขึ้นมาอีก นี่ครับ50จัดมาส่งเลยครับแล้วก็ ของที่เราจะมาขายเป็นผักหรือเปล่าแล้วก็นี่มันมี ของราคาแพงนะครับ1อัน ก็เป็นแมนดาเลียนะครับแมนดาริน อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นส้มแล้วไอ้ส้มมันอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ orange อยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีแครอท ไอ้นี่มันราคาแพงอย่างวะเดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดแล้วกันไม่ใช่ ไอ้คลังอ่ะนี่ครับตลาดซื้อตรงนี้มันมีอะไรบ้าง เราของไปขายได้นะครับ เขาบอกว่าที่นี่มันจะราคาถูกกว่านะครับ จริงมันขายได้หมดนะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อในรถเราก็ได้ สั่งอันนั้นก็สั่งไอ้กีวีนี่ว่ะ เรมอน นี่มะม่วงเหรอโอ้โห เฮ้ยมีแตงโมด้วยครับเราขายแตงโมดีกว่า อะ โอ้ตลาดต้องเลเวล15ครับโอเค งั้นซื้อแค่ในรถก็พอปะ เอาไอ้นี่แหละไอ้แมน ดารินอะไรนี่แหละนะครับบ้านรู้หรือเปล่าไม่รู้ขออภัยด้วย ก็โอเค กลับไปที่ตลาดครับ แล้วก็เอาของมาวางนี่ แผงลอยเรา เอ้ยเอ้าผมลืมซื้อแอปเปิลเพิ่มไหม น่าจะพอมีตังค์ซื้ออยู่ที่นู่นไม่มีนะครับแอปเปิลงั้นเราต้องซื้อที่นี่แหละ นี่ วางไปครับไปวาง เสียงวางนี่ช่างสะใจจริงเลย <laughs> เหมือนจะไปต่อยกับใครอ่ะ โอเคหมดครับ อันนี้ไอ้แมนดาริน มันคืออะไร ส้มของจีนหรือเปล่า ขออภัยที่ ไม่รู้ประวัติของไอ้ ผลไม้ชิ้นนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นผลไม้หรือเป็นอะไร <laughs> โอเคเดี๋ยวมาตั้งราคาก่อนครับก่อนจะเปิดตลาด อันนี้ราคาตลาดลดอีกแล้ว เราจะขายไม่แพงครับขายเป็นแบบ ไม่มันมีเศษเยอะคือผมขี้เกียจทอนเศษเยอะครับ อันนี้เราขาย2แล้วกันน่าจะได้อยู่ กำไรไม่เยอะ อันนี้2เราขาย2จุด เฮ้ยเราขาย3แล้วกัน คือไม่ต้องปัดเศษอะไม่ขาย2 <laughs> ไปโอเคเปิดตลาด เอาเรียกก็มาเรียกก็มา มีเลมอนแอปเปิลแล้วก็ไอ้แมนดารินนะฮะโอเค แล้วก็เราต้องเพิ่มเลเวลครับ มา ลูกค้าตอนแรกใครจะซื้ออะไรเดี๋ยวว่าน่าจะประมาณโลนึงอ่ะ นี่สั่งมาเลยครับ เอาแล้วเดี๋ยวผมถือนี่รอ เอ้ยเอาอะไรครับเฮ้ยแอปเปิลเดี๋ยวนะผมลืม <laughs> ลูกไอ้มัน4ลูกมัน1กิโลใช่ไหมโอเค อ้าวไม่พอว่ะ เพิ่มอีก1ลูก หยิบถุงนี่พี่ อ๋อเดี๋ยวมันต้องออก เอ้า อ๋อเดี๋ยวมัน2กิโล ไอ้ชิบเฮ้ย <laughs> เขาบอก2กิโล โอเคได้ครับ sorry ลูกเอ้ย กดผิดขออภัยลูกค้า ทอน ผมครับคนไหนมาก่อนนะคนนี้มาก่อนนะครับ เป็นส้ม2กิโลโอ้โห กี่ลูกวะเนี่ย เอายังไม่พอครับยังไม่พอ มันเฉียดไปนิดนึงโอเค แล้วก็เพิ่มให้ลูกค้าแล้วก็จ่ายไปครับไม่มีการแถมด้วย <laughs> เอาจริงไม่ได้พอเมื่อกี้ ก็เลยต้องให้ลูกค้าผมครับ คนนี้เอา2 กิโลไอ้นี่มันกี่ลูกวะเนี่ย2 กิโล น่าจะเยอะอยู่นะ อุ้ยเยอะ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  ไม่นับอ่ะขี้เกียจนับแล้วตอนนี้ สุ่มเสี่ยงอย่างเดียวครับ โอ้โหเยอะไปไหนพี่ โอเคไม่ขาดไม่เกินนะครับพอดีลูกค้า ทอนโอ้โหทอน40ทอนคนนี้มาก่อนโอเค เอาอะไรครับแอปเปิล1 กิโล4 ลูกชาร์จไป5 ลูกดีกว่า เฮ้ยเอาอันนี้2 กิโล <laughs> เกือบลืม ทอน ขอบคุณครับ อันนี้1 กิโลเลมอน ประมาณนี้ป่ะ อุ้ยเกือบได้ ได้อยู่ครับ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าเขาจะบ่นเองนะครับ ขอบคุณครับเอาไหนมาก่อนมาคนนี้คนนี้นี่ ครึ่งโลใช่ไหมพี่ครึ่งโลก็2ลูกครับ เอาได้ครับ ทอน ขอบคุณครับ อันนี้คนนี้คนนี้ ครึ่งโลเอ้ยโลครึ่งก็ประมาณนี้ โอ้โหไม่ถึงว่ะไอ้ลูกนี้มันไม่หนักเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย <laughs> โลครึ่งจริงเหรอ โอเคเฮ้ยเอ้า โอเคใส่ถุงแล้วก็เพิ่มให้ลูกค้า2ลูกโอเคนี่คือเป็นงานแถมนะฮะ <laughs> เอาจริงไม่ได้แถมหรอกก็คือมันไม่พอโอเค3 กิโลก็1 2 3 4 5 6เฮ้ยนิดนึงครับโอเค ใส่ถุงนี่ไม่ต้องกะครับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวลูกค้าบ่นเองนะ ขอบคุณครับ คนนี้คนนี้เลมอนโอ้โห2 กิโลครับ <laughs> 2 กิโลครึ่ง อันนี้มัน3เกือบเป๊ะเกือบเป๊ะโอเค เราจะมาชั่งรอบ2ครับ ทอนขอบคุณครับอันนี้มาก่อนอันนี้ครึ่งโล ประมาณนี้ครึ่งโลครับครึ่งโล อันนี้ใส่เกินเอาเกินไป เฮ้ยอ้าวลูกค้าบ่นว่าของแพง ขอบคุณครับ3 กิโลเลยเหรอ <laughs> ตึงอีกแล้วฮะ3 กิโล3 กิโล ไม่ถึง2ลูก เฮ้ยตึงจัดโอเค เอาละมืดแล้วฮะ อ่ะเดี๋ยวไม่ถึงอีกเหรอโอเค <laughs> นี่เห็นไหมฮะก็คือถ้าไม่ถึงลูกค้าก็จะบ่นเอง เขาไม่ยอมเสียเปรียบเราหรอกนะ โลครึ่งพอหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โลครึ่งเอ้ยเอาลงทำไมอะ นิดนึงครับ โอเคใส่ถุง นั่นไงเป๊ะ เสียไม่เอ้ยเดี๋ยว ยังมี50อีกเหรอพี่โอเคขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ มีการปลดล็อกเงินด้วย QR code ด้วยนะครับสมาร์ทโฟนเฮ้ย ก็คือแบบสแกนใช่ไหมเฮ้ย ล้ำยุคอยู่นะล้ำสมัยอยู่ <laughs> โอเคนอนไปครับ แล้วก็เราจะไม่ปลดล็อกยังไงแล้วคือ จะชำระตังค์ยังไงก็คือเราต้องเอา มือถือออกมาว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับรู้สึกมันจะมีอะไรปลดล็อกครับกระหล่ำปีนะครับวางได้เฉพาะแผงขายสินค้า ลดราคาเท่านั้น ลดราคา แผงขายสินค้าลดราคาเท่านั้น อันเดียวเอ้ยแผงนี้วางไม่ได้หรอแล้วก็จะมีนี่ ไอ แผงวางนะครับ แผงวางใหม่ๆแผงขายผลิตภัณฑ์แบบเดียวนะครับก็ ตังค์ไม่พอ <laughs> ก็ไม่ต้องซื้อ กะว่าจะซื้ออยู่ แล้วก็มีการอัปเกรด area ครับ area แต่ตอนนี้ตังค์ไม่พอเหมือนเดิมแล้วก็ ซื้อของเพิ่มครับเลมอนแอปเปิล เดี๋ยวจะขายกันนี้แล้วก็เดี๋ยวมาดูการชำระด้วย QR code นะมันจะใช้ยังไงอ่ะ ก่อนจะเปิดแล้วเติมของก่อน โอ้โหเมื่อวานนี้ของขายดีมากครับ โล2โล3โลก็มา ดีสักพักมี5โล <laughs> โอเค เดี๋ยวไอ้ QR code นี่อยากรู้มันจะใช้ยังไง มันไม่มีกดไอ้นี่หรอ ใช้กดวาง ขั้นแรกต้องหาโทรศัพท์ก่อนครับโทรศัพท์เราอยู่ไหนเท่านั้นแหละ โอเคมีโทรศัพท์หรือเปล่ากดอันไหนโอเคเดี๋ยวเขาบอกเองเอาโอเคเปิดตลาดมา เดี๋ยวครับเรียกก็มาเรียกก็มาเฮ้ยเดี๋ยวผมลืมตั้งราคาอีกแล้ว เฮ้ยราคาเพิ่มราคา4แล้วกันนี่ เปลี่ยนของลูกค้าจะมานี่โอเคแค่นี้พอ 1.9 แล้วขาย2 จุด ไม่ใช่ ขาย3เลยขาย3เลยนิดเดียว เฮ้ยลูกค้ามาแล้วครับ เอานี้ เลมอนครึ่งโล เอานี่เกินเลยเหรอ นี่ไม่ถึงครับโอเค ขอบคุณครับ ไม่สแกนจ่ายเหรอร้านเรามีสแกนจ่ายแล้วนะครับ ไม่สแกนหน่อยละ สแกนจ่ายพร้อมนะฮะ โลครึ่งเฮ้ยไม่2โลดิ2โลครึ่ง เฮ้ยเป๊ะเกินไปแล้ว บอกแล้วเอ้ยเอานี่ไงครับสแกนจ่าย มาว่ะ แล้วยังไงผม เดี๋ยว คือกดยังไงอะ อ๋อ นี่ไงเรามีโทรศัพท์ด้วยโอ้โหมัน QR code ครับ ยื่นให้เขา ว้าวโอเค มันยังมีแบบนี้โคตรทันสมัยครับ2โล2โล ยังไม่ถึงครับ เพิ่มอีก1ลูกโอเคน่าจะพอนะ อ้าวผมสแกนจ่ายอยู่แล้วครับ นี่ ว้าวอยากเจ๋งครับคือเอาจริงคือแบบนี้มันไม่ต้องทอนไงคือผมขี้เกียจทอนนะบางที <laughs> อันนี้ครึ่ง อันนี้เหลื่อมๆนิดนึงไม่เป็นไรครับถือแถมให้โอเค เอาไม่สแกนจ่ายเหรอครับคือผมขี้เกียจทอนนะ สแกนจ่ายหน่อย อันนี้เท่าไหร่โอ้3 โลเลยเหรอพี่3 โลฮะ3 โลครึ่ง3 โลครึ่งก็ เอาได้ครับ สุ่ม ซื้อซะเยอะไม่สแกนเลยเหรอ ขอบคุณครับ ต่อไปอันนี้โลครึ่งเหรอ โลครึ่งโลครึ่ง ประมาณนี้ โอ้ยเป๊ะครับเป๊ะ อ้าว นึกว่าจะสแกน ขอบคุณครับ2 โลครึ่ง โอ้โหไม่ถึง <laughs> เบาจัดเลมอนอะ ต้องการอีก2 ลูกโอเค อ้าวนี่สแกน จุ๊บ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 นี่ขอบคุณครับ คนนี้มาก่อน ลูก เอ้ยเกินหรือเปล่า เกินจริง เอาเดี๋ยว ขอบคุณที่สแกนจ่ายครับ ปิ้งป่อง เฮ้ย เอ้าอุ้ย อ๋อ2 อันเลยเหรอ2 อันก็3 4 4 กิโลเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันจะชั่งยังไงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก็คือ เอาแล้วเอาให้ตูลำบากอีกแล้วมึงไม่ซื้ออย่างเดียวหรอกพี่ อันนี้เอาโลครึ่งใช่ไหมโอเค เละ ก็เป็นอันนี้เอาชั่งนี้ก่อนโอเค ชั่งนี้แบ่งถุงขาย <laughs> เดี๋ยวใส่ถุงเดียวกันใช่ไหมอันนี้โลครึ่ง เพิ่มอีกโอเค แล้วไอ้ถาดใส่เรามันไอ้นี่หรือเปล่า อันนี้เกินไปนิดนึงครับ กลับคืนแล้วก็ มันเก็บอันนี้ได้ด้วยเหรอ อ๋อไม่ได้ครับเฮ้ยแล้ว คือผมยังไงอ่ะก็คือต้องให้เขาก่อนใช่ไหม อ้าวแล้ว วางถุงยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ แล้ว เอา2 อย่างแล้วผมจะขายพี่แกยังไงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าเราต้องซื้อตาชั่งไอ้2 อันวะเนี่ย ไม่แล้ว2 อันคือยังไง คือ เนี่ยมันเอาเลมอนไม่ได้อ่ะ คือผมวางนี่แล้วก็ พี่ถือไว้ก่อนไม่ได้เหรออะ โง่คืนอีก อ๋อโอเคเอ้ยอ๋อน้ำหนักไม่ถึง อ๋อเขาถืออยู่โอเค <laughs> น้ำหนักไม่ถึงนี่เองครับอันนี้เท่าไหร่2 โล 50 2 โล โอ้ หนักอยู่นะ ไม่ถึงครับโอเคนี้ถึงพอ เฮ้ยสแกนนะอ้าวไม่สแกนนะ ลูกค้าคนอื่นเขารออยู่เนี่ย โอเคขอบคุณครับ คนนี้มาก่อนคนนี้มาก่อนอุ้ย2 กิโล เหลือพอให้ลูกค้าไหมเนี่ย250ขาดอีก2อุ้ยหมดพอดีครับลูกค้า โอ้ขอบคุณครับ เกือบจะไม่พอขายแล้วเมื่อกี้ <laughs> 2 กิโลครับ เป๊ะโอเค อ่ะ ขอบคุณที่สแกนน้ำลายสุดท้าย โอเค หมดไปอีก1 วันนะครับแล้วก็ let's go นอน โอเคตอนนี้ตังเราเหลือพอซื้อไอ้แผงขายผลิตภัณฑ์เดียวแล้วนะครับผมรู้ว่าคืออะไรอาจจะเป็นที่ลดราคาหรือเปล่า ก็ซื้อมาครับเผื่อมันเอาไปวางไอ้หัวกะหล่ำปีได้นะครับ อยู่ไหนโอเคฝั่งนี้ นี่ไงครับ โอ้ ก็เดี๋ยวต้องวางห่างกันนะครับมันคนละชั้นกัน แต่ผมต้องซื้อตาชั่งใหม่หรือเปล่า ช่างมันอยู่ไกลจังวะ ขยับ ขยับมากลางๆนิดนึงครับ เรามีหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูไอ้ กะหล่ำปีก่อน แผงลดราคาเหรอ อันนั้นผลิตภัณฑ์เดี่ยวนี่คืออะไร อันนี้หรือเปล่าน่าจะอันเดียวกันหรือเปล่านะอันเดียวกันแหละนะครับโอเค สั่งมาดู แล้วก็ต้องสั่งพวกนี้เพิ่ม แอปเปิล อ่ะตังโอ้ตังไม่บรอ งั้นเราไอ แอปเปิล ไม่ค่อยขายเอาแอปเปิลนี่แหละ <laughs> เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวนะคือขายเดี่ยวนี่ก็คือเดี่ยวแบบเดี่ยวๆไม่มีอะไรเลยเหรอ ชิ้นเดียวโดดๆเนี่ยนะ ถามจริง เอ้า1 ชิ้น แล้วเพิ่มได้อีกหรือเปล่า 5 6 ฮะ อะไร อ๋อ ตังค์ไม่พอ sorry ซื้อเกิน <laughs> อ๋อไอ้รถเข็นนี่ผมว่าน่าจะใช้ขนในพวกผักที่มันเป็นแบบเนี้ยนะครับ ผักหัวเดียว ผักที่ไม่มี กล่องมาให้เราอะ โอ้โหต้องเดินทีละอันทีละอัน เฮ้ยราคาสูงอยู่นะ ขาย6แล้วกันครับ ก็บอกเป็น ของลดราคาหรือเปล่า หรือไม่ใช่ผิดวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เราขายแพงเลยล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแอปเปิลฝั่งนี้ กู้คืน <laughs> อันนี้มันเลมอน แอปเปิลเอาไว้ฝั่งนี้ครับ นี่ ให้มันเต็มไปเลย อย่าล้นก็พอครับ เราเป็นฝีมือแล้วครับ ไม่มีล้น นี่โยนยังไงก็ไม่ล้นครับ เป็นไงล่ะ โอ้อยู่ขนาดอยู่ไกลขนาดนี้ยังโยนถึงอะเอ้าโอเคนี่ไม่ถึง <laughs> โอ้แม่นจัดครับ แม่นจัด ดูดิ นึกว่าเล่นกายกรรม โอเค เปิดเดี๋ยวเพิ่งตั้งราคาก่อนเดี๋ยวลูกค้าบ่นทีหลังว่า จะตั้งแพงทำไม ตอนที่ตูยังไม่ซื้อทำไมไม่มาตั้งอะไรตอนนี้นี่ คือผมจะตั้งแบบกินละเปล่าเดี๋ยวนะ มันจะยังไงดี มันก็ไม่แพงหรอกมั้งก็น่าจะขายได้อยู่ครับ อันนี้ 3.5 แล้วกัน ถ้าขาย3เนี่ยมัน โอเคเดี๋ยวมันก็หมดครับ งั้นผมขาย4เลย ฮ่าฮ่าโกงราคาตลาด เดี๋ยวก็มีคนมาตรวจสอบนะ <laughs> โกงเกิน โอเค มาครับ อันนี้มี3หัวนะครับ ก็ ใครซื้อแล้วซื้อเลยนะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่มีมาขายอีกนะครับ นอกจากผมจะซื้อมาอีกเท่านั้นแหละ มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะครับ กะหล่ำปีสีเขียวขาวนะครับ ที่นี่ที่เดียวราคาถูกที่สุด ที่อื่นไม่ถูกนะฮะ ที่อื่นแพงนะ ที่นี่ถูกอย่างเดียวครับ ร้านเราขายของถูกสดใหม่ เน่าเสีย เจือปนทุก สรรพสิ่ง อันนี้อะไร โลครึ่ง เลิกโฆษณาแล้วมาขายของดีกว่าครับ โอ้โหยังไม่พออีก ไม่ซื้อทีเดียว5โลเลยละฮะ อ้าวสแกน ฟ้าบขอบคุณครับ คนนี้มาก่อน โลครึ่งไม่ใช่ครึ่งโล เป๊ะเสื้อไม่มี ตอนเยอะซะด้วย อ๋อทอนเกินทอนเกิน คือทอนเกินลูกค้าก็ไม่ได้บ่นนะว่าเอ้ยคุณทอนเกินมาทำไม ไม่ฮะ เข้าไปเลย <laughs> ไม่สนว่าจะเกินหรือไม่เกิน ไม่ถึงเว้ย ขอบคุณครับ เอ้ยเดี๋ยวคนนี้เฮ้ยเอาของนี้ก่อนครับเท่าไหร่2หัว เดี๋ยว ผมต้องหยิบยังไง อ๋อหยิบแบบนี้เลยครับโอเคอู้สแกนด้วย ขอบคุณครับ วันหน้าไม่ต้องแวะมาก็ได้นะ <laughs> ถ้าไม่ซื้อให้หมดทีเดียว ไม่ แวะมาด้วยแวะมาด้วย <laughs> sorry เมื่อกี้พูดเล่นนะฮะพูดเล่นพูดเล่น ไม่แวะมาที่ร้านผมก็เจ๊งกันดิ โอเคพอดี แถมให้1ลูกโอเค สแกนโอ้โหถ้าสแกนนี้ผมแถมให้เลย ผมกราบ อันนี้2 โลครึ่ง อันนี้1 โลแล้วฮะ โอ้โหเป๊ะอีกแล้ว ฝีมือเราช่างขนาดซะเหลือเกิน ขายบ่อยก็อย่างนี้อะ เท่าไหร่ครับ เอาเดี๋ยวเอาคนนี้ก่อนคนนี้ก่อน มันเหลือหัวเดียวโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาอนุน ฮ่าหมดแล้วหมดเลยครับ โลอุ้ย พอดีหรือเปล่า พอดีชัวร์เลย ไม่ต้องอะไรครับพอดี อ่ะมันจะหมดแล้วก็ไม่ได้เหลือให้ใครแล้วครับก็ถือว่าแถมไป ทีหลังก็แวะมาด้วยล่ะถ้าแถมเยอะขนาดนั้นเมื่อกี้รู้สึกมันจะเลยนะครับก็เลยแบบ แถมให้พี่แกไป นี่ไม่ถึง โอเคได้อยู่ครับแล้วก็เพิ่ม1ลูกโอ้โหสเกต กลับ นี่ลูกเอ้ย ของแพง <laughs> เอ้ยเอาของ โลครึ่งโลครึ่ง ประมาณนี้โอเค ขอบคุณครับอันนี้โอ้โห3 โล 3 โลอันนี้ลงมา3 โลไม่ต้องนับฮะ นี่เต็มนี่เลย3 โล เกินแบบนำๆ <laughs> เกินนิดนึงนะโอเค ก็ไม่ต้องแถมฮะ ไม่มีแถมนะ แอปเปิลราคาแพง เฮ้ย แตง เดี๋ยวนะ มีของปลดล็อกใหม่ อะไรวะ2 โลอุ้ยหมดนี้เลยมั้งเนี่ย2 โลอะ <laughs> ไม่ต้องอะไรครับไปเลยหมดนี้แหละ ช่วงนี้ช่วงแถมไปลูกค้าวะ <laughs> กิโลเนี่ย3 โล 3 โลเกือบหมดแล้วเนี่ย นั่นไงอะ โอ้โหเดี๋ยวนี้ลูกค้าทันสมัยครับสแกนอย่างเดียว ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ เฮ้ยมันเหลือแค่แอปเปิลแล้วซื้อให้หมดหน่อย จะได้ปิดร้านแบบเร็ว เอ้ย1 โลหมดพอดีไม่ต้องเอ้ยเดี๋ยวไม่เอาถุงเลยได้ป่ะ คือไม่ต้องจ้างหาหนึ่งเดี๋ยวนะไม่ใช่ จะแถมอีกแล้วเหรอแถมอย่างเดียวนั่นน่ะ ไม่เอาฮะเราไม่แถม เฮ้ยเหลือ2 ลูกเดี๋ยวแถมลูกค้าดีกว่าว่ะอ้าวคืนตังค์ ขอถุงคืนไม่ได้ด้วยโอเค ได้แล้วไปนะครับกะว่าจะ เอาไม่ซื้ออ่ะพี่ โอ้ยเดี๋ยวมันจะเน่าก่อนพอดีโอ้โหไม่แวะซื้อให้เลยอ่ะ แวะหรือเปล่ามีใครจะแวะไหมตอนนี้ก็คือหมดเวลาขายแล้วนะครับ สรุปไม่มีใครซื้อหรอเหลือ2 ลูกเองแอปเปิ้ลอ่ะซื้อให้หน่อยครับ ซื้อให้หน่อย โอเค ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับไม่ซื้อเราก็นอนเหมือนเดิม โอ้โหแบบ ของขายดีมากนะฮะ คือเราอยู่มานานไง โอเคเดี๋ยวมาดูของปลดล็อกใหม่มากว่ามีอะไร มีแตงกวานะปลดล็อกเข้ามาใหม่รู้สึกว่าจะ ราคาแพงอยู่นะ แล้วก็มีรถเข็น รถเข็นที่เพิ่ม ขนาดโอ้ราคาแพงด้วยนะฮะ คือผมอยากได้ตาชั่งที่มันเป็นแบบระบบดิจิตอลอะนะฮะ เฮ้ยแล้วก็ area สามารถอัปเกรดได้นะครับ แต่ตังค์ยังไม่พอประเด็น ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเกรดกันทีหลังนะกัน เอาแล้วก็เดี๋ยวในสำหรับ part นี้ผมอาจจะต้องขอหยุดการขายตลาดเราไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาต่อใน part หน้านะครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงท้ายคลิปกันด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากติดตามด้วยและเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ